สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ เดี๋ยวนะคะทุกคนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะทำไปก็ลืมวันที่ไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่านคะวิ่งรูดเนาะค่ะ ถ้าทุกคนไม่ชอบให้ทุกคนรอดูเลขเด่นประจำวันได้ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนไม่ใช่เข้าทุกวัน แต่ก็แล้วแต่ดวงพี่น้องมือเข้ามือหลุดนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ทุกคนเรามาดูวันที่สิบกัน หลังจากที่เข้ามาติดต่อกันหลายวันนะคะ วันที่สิบเข้าป่าน้ำเล็บแมวนะคะ ทุกคนหูจักบ่เนาะน้ำเล็บแมวนะพี่น้อง เข้าป่าไปเลยนะคะ จะให้สองและหนึ่งมาหกศูนย์ห้าสี่สามไม่ใกล้สักตัวเลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกยังไม่ใกล้นะคะทุกคนบกไก่จักโต วันที่สิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี อยากพักพักนะคะ เอฟ ซี อยากตามตามนะคะ ทุกคนก็ช่วงไหนที่หลุดนะพี่น้องเพิ่นสิหลุดติดต่อกันแล้วเพิ่นก็สิเข้าติดต่อกัน เข้าบ่เกินสามมือพี่น้องหลุดบ่เกินสามมือประมาณนี้เนาะค่ะ ทุกคนค่ะกะอยู่ประมาณนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนทุกคนก็ตามได้นะคะ แต่อย่าตามเยอะพอประมาณพอรุ่นพี่น้องพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับวันที่สิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้าทุกคน ถ้าใครเข้ามาแล้วทุกคนอย่าลืมใจขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ทุกคนช่วงนี้ใจลงคลิปน้อย ก็จะน้อยตามนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็สิน้อยน้ำพี่น้องนี่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคนเรามาดูค่ะทุกคนค่ะเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นศูนย์ค่ะทุกคนค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ทุกคนเก้าค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าทุกคนใจไม่ได้จับศูนย์หกหกศูนย์ให้เป็นตัวเลขเอ่อตัวกลับหัว ทุกคนชอบศูนย์หกทุกคนกลับหัวเองได้นะคะ ทุกคนใจจับคู่หนึ่งใจเสียดายคู่หนึ่งได้พี่น้อง <laughs> เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้านี่ค่ะทุกคนค่ะ สถิติห้าเมื่อวานนี้ไม่ได้ศูนย์ห้าเจไม่ได้จับซ้ำให้เก้าห้าเจไม่ได้จับคู่ให้ถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ค่อยตามนะคะคู่ตัวเด่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าคู่ที่ชอบหนึ่งคู่เจมาเก้าสี่สี่เก้าพี่น้อง มักก็ตามเจได้บ่มักบ่ชอบผ่านได้ค่ะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ดนะคะเลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกัน ตัวเด่นนะคะอยู่ที่ศูนย์กับเก้าเด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะทุกคนเก้าค่ะเก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง เจบริจับให้พี่น้อง จับ จะได้เก้าสามนะคะทุกคน ถ้ามักก็ค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ วันจันทร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ